หากเพื่อนๆกำลังมองหาโปรแกรมสำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี ที่ใช้งานง่ายไม่หน่วงเครื่องแล้วแล้วก็พวกเราขอแนะนำ Nox Player สำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี ทั้งโหลดง่ายใช้งานสะดวกแนะนำ Nox Player เลยจ้า ช่วยเติมเต็มให้ทุกคนได้สนุกกัน สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Visual Gamer และวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ เกมมือถือฟรีน่าเล่นสไตล์ Multiplayer ยอดนิยมบน iOS และ Android กันนะคะ ในยุคนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเกมบนแพลตฟอร์มไหนก็พัฒนากันแบบจัดเต็มทั้งภาพกราฟิก ระบบเกมที่ดูน่าสนใจ รวมไปถึงเกมบนมือถือที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้เล่นและเข้าถึงกลุ่มคนทั่วไปได้มากขึ้น ซึ่งเกมที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆคงจะหนีไม่พ้นเกมสไตล์ Multiplayer ที่สามารถจอยกับผู้เล่นอื่นหรือเพื่อนของเราได้ แถมยังเป็นเกมที่เน้นการต่อสู้ และวัดความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนได้อย่างชัดเจน และวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำเกมบนมือถือน่าเล่นสไตล์ Multiplayer แถมเปิดให้เล่นฟรีบน Android และ iOS ที่ใครหลายคนเห็นแล้วต้องลองเล่นกันนะคะ จะมีเกมอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ ReRunner สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมวิ่งแข่งสุดหรรษาและอยากลองประชันฝีเท้ากันให้มันกับผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลกแล้วแล้วก็ขอแนะนำเกม ReRunner กันเลยนะคะ ถือเป็นเกมแนว Multiplayer Running แบบ Side Scrolling มุมมองด้านข้างที่จะทำให้เพื่อนๆได้สัมผัสกับการวิ่งแข่งอันสุดมันกับผู้เล่นอื่น เพื่อนๆจะต้องวิ่งฝ่าด่านอุปสรรคสิ่งกีดขวางต่างๆ ที่จะทำให้การแข่งขันนั้นดูสนุกเข้มข้นจนหลายคนต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ง่ายอย่างที่คิด แถมยังมีทักษะ skill และความสามารถในการปลดปล่อยท่าไม้ตายในการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง นอกจากนี้ตัวเกมยังเป็นภาพกราฟิกที่เน้นความน่ารักสดใสน่าเล่นเหมาะสำหรับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยอีกด้วยค่ะ Age of Wushu Dynasty ได้ยินชื่อนี้แล้วเพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันมาพอสมควรนะคะ และกลับเป็นเกมจีนกำลังภายในที่ได้รับความนิยมกันไม่น้อยสำหรับเกม Age of Wushu Dynasty ที่ถูกพัฒนามาจากเกมออนไลน์ชื่อดังอย่างนายหญิงนั้น กลายเป็นเกมที่หลายคนแนะนำว่าน่าเล่น ด้วยลักษณะเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ผู้เล่นจะต้องเข้าร่วมสำนักทั้ง สี่ ไม่ว่าจะเป็นสำนักบูตึง สำนักเส้าหลิน สำนักงอไบและตระกูลถังนักฆ่าปาอาวุธลับ เพื่อฝึกฝนทักษะความสามารถทางด้านวิทยายุทธกังฟูในการต่อกรกับคู่ต่อสู้ แถมยังมีโหมด พี วี พี เพื่อนๆได้ดวลกันอย่างมันกับผู้เล่นอื่นต่างสำนัก เพื่อชิงความเป็นหนึ่งและตัดสินกันว่าใครเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมจีนกำลังภายในนะ พวกเราขอแนะนำเกมนี้กันเลยค่ะ Critical Ops ถือเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมที่เพื่อนๆได้ลองสัมผัสแล้วต้องนึกถึงเกม Counter Strike ขึ้นมาทันใดเลยนะคะ ด้วยลักษณะของเกมที่ดูคล้ายคลึงกับเกม Counter Strike นั้นทำให้หลายคนชื่นชอบและบอกต่อให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกัน โดยเกม Critical Ops นั้นมีระบบรองรับโหมดออนไลน์ Multiplayer ที่จะให้ผู้เล่นแบ่งฝ่ายระหว่างโจรผู้ร้ายกับตำรวจในการไฟกันด้วยอาวุธสงคราม เพื่อจัดการศัตรูให้หมดทั้งทีม รวมไปถึงระบบเกมอื่นๆที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจวางหรือเก็บกู้ระเบิด การช่วยเหลือตัวประกันการหาอาวุธลายเจ๋งๆมาครอบครอง และการไต่แรงเพื่อชิงความเป็นใหญ่เหนือผู้เล่นอื่น นอกจากนี้เกม Critical Ops นั้นยังเป็นเกมมือถือที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อต่อยอดนำไปใช้ในการจัดการแข่งขัน e-sport อีกด้วย Unkilled อีกหนึ่งเกมน่าเล่นที่เกมเมอร์สายยิงซอมบี้ต้องมาลองเล่นกันกับเกม Unkilled นะคะ ถือเป็นเกมยิงซอมบี้แนว เอฟ พี เอส มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง บนมือถือที่มีระดับภาพกราฟิกอันสวยสดงดงามไม่แพ้เกมอื่นๆเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบเกมอันน่าสนใจรวมไปถึงการดำเนินเนื้อเรื่องและภารกิจอันน่าตื่นตาเร้าใจ โดยผู้เล่นนั้นจะได้ fight กับฝูงซอมบี้ที่ออกอาละวาดไปทั่วเมืองนิวยอร์ก แถมในโหมด Multiplayer นั้นผู้เล่นจะได้ประจันหน้าสู้กับผู้เล่นอื่นกันอย่างสุดมันนอกจากนี้เกม Unkilled ยังสามารถอัปเกรดปืนและสุ่มกล่องปืนโหดๆให้ผู้เล่นได้ลุ้นกันมันอีกด้วยค่ะ Dungeon Hunter ห้า เห็นเกมนี้แล้วทำให้ใครหลายคนต้องนึกถึงเกม Diablo กันไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเกม Dungeon Hunter ห้า นั้นเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี หรือแนว Hack and Slash สุดมันที่เล่าเรื่องราวต่อจากภาคที่แล้ว โดยผู้เล่นนั้นจะสวมบทบาทเป็นนักล่าค่าหัวกำจัดเหล่าปีศาจเพื่อปกป้องและสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ที่เพื่อนๆสามารถเลือกสายอาชีพได้หลากหลายประเภท และภาคนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าตัวเกมจะเน้นการเข้าถึงผู้เล่นมากยิ่งขึ้น ผู้เล่นสามารถถืออาวุธเข้า dungeon ได้ถึง สอง ชนิด รวมไปถึงระบบอัปเกรดอาวุธ การเปลี่ยนไอเทม อาวุธ ทักษะ skill และ motion ต่างๆ นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามผู้เล่น แถมตัวเกมนั้นยังมีระดับภาพกราฟิกที่ดูสวยสดงดงามอลังการน่าเล่นไม่เบาเลยนะคะ Blitz Brigade มาถึงอีกหนึ่งเกมน่าเล่นสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ยิงสนั่นมันกระจายสไตล์ Battlefield กันนะคะ พวกเราขอแนะนำเกมยิงสุดมันที่มีดีทั้งภาพกราฟิกที่สวยงามอลังการดูสบายตาบวกกับลักษณะเกมที่ดูน่าเล่น แถมยังเป็นเกมที่เน้นระบบออนไลน์ Multiplayer ทำให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำไปกับการ fight กับผู้เล่นอื่นได้อย่างเมามันสำหรับเกม Blitz Brigade นั้นเป็นเกมที่น่าเล่น เล่นง่ายไม่ซับซ้อนและผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครได้อย่างพลิ้วไหว โดยเกมนี้ผู้เล่นสามารถเลือกอาชีพได้และต้องทำการปลดล็อกตามเงื่อนไข ซึ่งมีอาชีพให้เลือกเล่นถึง ห้า อาชีพด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Soldier Gunner Medic Sniper และ Stealth นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเล่นในโหมดแคมเปญพร้อมเรื่องราวอันแสนสนุกและเป็นการฝึกฝีมือไปในตัวด้วยค่ะ Modern Combat ห้า Blackout หากพูดถึงซีรีส์เกม Modern Combat แล้วแล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส บนมือถือจะต้องจำได้ขึ้นใจเลยนะคะ และต้องขอยกนิ้วให้กับระบบเกมน่าเล่นที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกสุดงามที่ใครได้เล่นได้ลองแล้วต้องบอกต่อ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเผย trailer ภาคใหม่อย่างภาค Versus ออกมากระเทือนผู้เล่นกันเล็กน้อยก็ตาม แต่ขอแนะนำเลยนะคะว่าเกม Modern Combat ห้า Blackout ก็ยังคงได้รับความนิยมไม่แพ้ภาคอื่นๆเลยค่ะ โดยเกมนี้มีจุดเด่นตรงที่ผู้เล่นสามารถเลือกคลาสและปรับแต่งปืนได้ตามใจชอบพร้อมที่จะบู๊ไปกับเนื้อเรื่องสุดมัน แถมยังสามารถเล่น mission จอยกับผู้เล่นอื่นได้อีกด้วย รวมไปถึงโหมด Multiplayer ที่ทำให้ทุกคนได้ fight กับผู้เล่นอื่นได้หลากหลายโหมด ไม่ว่าคุณจะมาลุยเดี่ยวหรือจะมาเป็นทีมก็สนุกสุดเหวี่ยงได้ไม่แพ้กันนะคะ Mortal Kombat X Mobile ตำนานเกมต่อสู้ที่ถูกพัฒนาออกมาหลากหลายภาค หลากหลายแพลตฟอร์มจนมาถึงตอนนี้ได้กลายมาเป็นเกมต่อสู้ยอดฮิตบนมือถือกับเกม Mortal Kombat X บนมือถือ สำหรับเกมเวอร์ชันนี้จะเป็นเกมต่อสู้กึ่งเกมการ์ดที่คุณสามารถเลือกจัดทีมของตัวเองเพื่อออกไปต่อสู้ได้ และเราสามารถ combo การต่อสู้พร้อมกับออกกระบวนท่าได้จากการสัมผัสจากหน้าจอ ตัวเกมนั้นยังมีระบบภาพกราฟิกที่ดูสวยสดงดงามและน่าเล่น รวมไปถึงโหมดที่น่าสนใจอยู่ สอง โหมด ได้แก่ Battle Mode เป็นโหมดที่เล่นแบบออฟไลน์ให้เราชนะและผ่านไปตามแต่ละ mission และอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือโหมด Faction Wars ที่จะทำให้ผู้เล่นเผชิญหน้ากับผู้เล่นอื่นแบบออนไลน์ทั่วโลกเพื่อประกาศศักดาความ strong ของคุณให้ทุกคนได้รับรู้กัน
I've seen lives torn apart
Brother in Arms สาม Son of War
and unbreakable bonds formed.
สำหรับเกมนี้คงเป็นที่ถูกอกถูกใจของเหล่าเกมเมอร์ที่ชื่นชอบเกมที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ สอง กันนะคะ ซึ่งเป็นช่วงยุคสงครามที่หลากหลายค่ายเกมจะนำมาเป็นพล็อตเรื่องในการพัฒนาเกมเป็นสัดส่วนใหญ่ โดยเกม Brothers in Arms นั้นทีมผู้พัฒนาลงทุนย้ายเกมนี้ทุกซีรีส์ขึ้นมาไว้บนมือถือ และได้รับกระแสการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่อง มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่ดูสวยสด งดงาม เนื้อเรื่องที่ชวนติดตาม
Every man has a story to tell.
และระบบเกมที่ดูน่าสนใจสำหรับผู้เล่นนั้นจะสวมบทบาทเป็นทหารกล้าเพื่อจัดการศัตรูไปตามแต่ละด่าน
Will my story be remembered?
รวมไปถึงระบบการอัปเกรดปืนที่สามารถเพิ่มความแรงในการจัดการศัตรู Afterpulse เชื่อว่าหลายคนที่ชื่นชอบเกมแนว shooter คงต้องเล่นเกมนี้กันอยู่แน่นอน ถือเป็นเกมบู๊สนั่นยิงกระจายที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และยังได้รับการยอมรับจากแฟนเกมบนมือถืออีกว่าเป็นเกม Multiplayer ที่ขอแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นกันสำหรับเกม Afterpulse เป็นเกมแนว Third Person Shooting ที่มีระดับภาพกราฟิกสวยงามอลังการและดูเสมือนจริง ผู้เล่นสามารถควบคุมการเล่นได้ตามสไตล์ของตัวเอง ระบบการเล่นก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอย่างที่คิด แถมยังมีระบบพัฒนาปืนให้แรงมากยิ่งขึ้น เกมนี้จะเน้นระบบ Multiplayer ที่ผู้เล่นสามารถ fight กันได้ ไม่ว่าจะมาเดี่ยวหรือมาเป็นทีมก็มันได้ไม่แพ้กันค่ะ นอกจากนี้เกมยังเคยได้รับรางวัลชนะเลิศเกมยอดเยี่ยมแห่งปีของงาน Game Lab บาร์เซโลนาอีกด้วย ขอแนะนำเลยนะคะว่าเกมนี้น่าเล่นจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ สิบ เกมมือถือฟรีน่าเล่นสไตล์ Multiplayer บน iOS และ Android ที่พวกเรามาแนะนำกัน ทุกคนเคยเล่นเกมไหนกันมาบ้างแล้วเอ่ย ขอบอกเลยนะคะว่าแต่ละเกมนั้นมีระบบเกมที่น่าเล่นไม่แพ้เกมอื่นๆ ยิ่งเกมที่ทำให้พวกเราได้สนุกกับการเล่นเกมกับเพื่อนๆนั้นทำให้การเล่นเกมดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาจริงๆนะคะ และใครที่คิดว่ามีเกมสไตล์ Multiplayer ที่น่าเล่นมากกว่านี้ก็สามารถมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอฝากเพจ Visual Gamer เพจสำหรับคนรักเกมที่นำเสนอสาระบันเทิงสุดมันสำหรับคอเกมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลากันไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ